ในคลิปวิดีโอนี้ใครที่กำลังรอคอยฝนก็ต้องเตรียมตัวเฮดังๆครับเพราะว่าฝนชุดใหญ่กำลังจะมาและการมารอบนี้มาหลายวันด้วยแอดมินจะใบ้ให้สักนิดหนึ่งนะครับจะเริ่มเข้าตั้งแต่วันที่ 20 สิงหาคมเป็นต้นไปจนถึงช่วงวันที่ 27 สิงหาคมแต่จะเป็นเพราะอะไรล่ะแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมประจำช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคมนะครับสวัสดีวันศาสตร์จีนในวันนี้ FC หลายบ้านนะครับก็คงจะมีโปรแกรมนะครับพาครอบครัวไปเที่ยวในพื้นที่ต่างๆก็อย่าลืมเข้ามาเช็คสภาพอากาศก่อนออกเดินทางด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยต่อตัวคุณเองและคนที่คุณรักเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับและทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้กับสิทธิคนจนคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตาม ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์ หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดจากการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางช่องของเราได้อัปโหลดลงครับ เอาละครับท่านผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเริ่มต้นกันที่ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดจนถึงช่วงสายๆของวันนี้อาทิตย์ที่ 18 สิงหาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าบริเวณทางภาคเหนือกับบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจะมีลักษณะของฝนเนี่ยตกกระจายตัวครอบคลุมเกือบตลอดทั้งคืนจนถึงช่วงเช้าสายๆของวันนี้นะครับเนื่องมาจากว่าในพื้นที่บริเวณดังกล่าวมีแนวของร่องมรสุมที่พัดผ่านบริเวณทางภาคเหนือทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนถึงตอนกลางบริเวณทางประเทศลาวและยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำลูกใหม่เกิดขึ้นนะครับในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ในช่วงนี้อย่างที่ทุกท่านทราบกันก็มีกำลังอ่อนถึงปานกลางส่งผลทำให้บริเวณทางประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นลักษณะกระจายตัวได้ในบางแห่งสำหรับคลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันแล้วก็ทางอ่าวไทยทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรก็ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไปด้วยจากนั้นเราจะทำการเคลื่อนไปดูในช่วงเวลา 13 นาฬิกาหรือก็คือช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าตามแนวด้านรับมรสุมจะมีปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นบริเวณทางภาคเหนือทางภาคกลางเริ่มทางด้านตะวันตกบริเวณทางภาคใต้บริเวณทางภาคตะวันออกสำหรับบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ปริมาณของฝนอาจจะบางกว่าภาคอื่นๆเนื่องมาจากท่านผู้ชมมาดูทางนี้ครับบริเวณทางมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของทางประเทศฟิลิปปินส์นะครับ มีความกดอากาศต่ำจำนวน1ลูกใช่ครับมันก็คือน้องๆของพายุนั่นเองนะครับลักษณะเช่นนี้ก็จะส่งผลทำให้จะเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นเข้าไปหล่อเลี้ยงตัวเองนะครับฉะนั้นก็หมายความว่าจากการที่บริเวณทางประเทศไทยตอนบนบริเวณทางภาคเหนือทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีกระแสของลมบนชั้นยอดเมฆเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นเข้าไปเติมเต็มนะครับก็จะถูกแย่งไปบางส่วนจึงเป็นสาเหตุทำให้วันนี้บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและบริเวณทางประเทศลาวตอนกลางถึงตอนล่างปริมาณของฝนจะลดลงเดี๋ยวเรามาเริ่มดูพื้นที่เสี่ยงนะครับเริ่มกันที่บริเวณทางภาคเหนือท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัว70%ของพื้นที่แล้วก็จะมีฝนตกชุกตกแช่ตกหนักตกนานกระจายตัวหลายพื้นที่นะครับบริเวณทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาจังหวัดน่านแพร่จังหวัดตากอุตรดิตถ์พิษณุโลกและทางจังหวัดเพชรบูรณ์ครับอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียสสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับวันนี้ปริมาณของฝนจะลดลงเล็กน้อยเน้นย้ำจะลดลงเล็กน้อยนะครับการกระจายตัวของฝน40%ของพื้นที่นะครับส่วนมากจะเป็นทางจังหวัดเลยนะครับหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรนะครับทางสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์และทางสุรินทร์อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และฝนตกหนักบางแห่งบริเวณทางจังหวัดกาญจนบุรีทางราชบุรีพระนครศรีอยุธยาลพบุรีทางสระบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและทางสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราดอุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณทางจังหวัดสุราษฎร์นครศรีธรรมราชปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และฝนตกหนักบางแห่งบริเวณทางจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และจังหวัดตรังอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากระหว่างช่วงบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุด 27-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นเราจะเคลื่อนดูต่อไปในช่วงเวลา 17 นาฬิกาหรือก็คือช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคม ก็ยังคงมีปริมาณของฝนตกหนักกระจายตัวหลายพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะบริเวณทางภาคเหนือนะครับ ภาคกลางนะครับ บริเวณทางภาคใต้นะครับ ในขณะที่บริเวณทางภาคอีสานกับทางภาคตะวันออกการกระจายตัวของฝนวันนี้ถือว่าลดลงนะครับ ยกเว้นบริเวณทางอีสานตอนบนนะครับ แถวทางจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายทางอุดรนะครับ ทางจังหวัดขอนแก่นตอนบน แล้วก็แถวบริเวณทางกาฬสินธุ์มหาสารคามนะครับ ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองตกหนักลักษณะกระจายตัวเป็นตกปานกลางนะครับ สเกลจะเป็นสีเขียวอยู่ในบางพื้นที่นะครับ แล้วก็จะเน้นอีกทีก็คือทางภาคกลางแล้วก็ทางภาคใต้ตอนกลางนะครับ ตั้งแต่แถวบริเวณทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ทางพังงานะครับ ทางทุ่งใหญ่นาสารนะครับ แล้วก็ทางนครศรีธรรมราช จากนั้นก็จะเริ่มมีปริมาณของฝนตกหนักปานกลางอีกจุดหนึ่งก็คือตั้งแต่แถวบริเวณทางควนโดนของทางจังหวัดสตูลนะครับ ลงไปทางหาดใหญ่สงขลานะครับ ทางสะเดานาทวีนะครับ ทางสะบ้าย้อยยะลาปันนังสตานะครับ เป็นต้น แล้วก็แถวบริเวณทางจังหวัดยะลานะครับ ก็จะเป็นฝนตกลักษณะกระจายตัวนอกนั้นก็จะเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยนะครับ ค่าปริมาณความชื้นไม่เกิน 5 มิลลิเมตร จากนั้นเราจะเคลื่อนดูต่อไปในช่วงเวลา 23 นาฬิกานะครับ หรือก็คือช่วงตอนดึกของวันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคมนะครับ ก็ถือได้ว่าปริมาณของฝนลดลงนะครับในบริเวณทางประเทศไทย ถ้าเทียบกับช่วงบ่ายถึงช่วงเย็นที่ผ่านมา แต่ก็ยังมีการกระจายตัวของฝนบริเวณทางภาคเหนือตอนบนนะครับ แล้วก็เป็นการกระจายตัวแบบบางๆทางภาคเหนือตอนกลางถึงตอนล่างนะครับ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนวันนี้ ถือว่าปริมาณของฝนค่อนข้างน้อยนะครับ ในขณะที่ทางอีสานกลางนะครับ ก็จะมีกลุ่มฝนปกคลุมตั้งแต่อีสานกลางถึงอีสานล่าง ตั้งแต่แถวทางกาฬสินธุ์นะครับ ทางกุฉินารายณ์ร้อยเอ็ดยโสธรนะครับ ทางอำนาจเจริญ ชานุมาน ทางอุบลนะครับ แถวบริเวณทางศรีสะเกษศิลาราชพยัคฆภูมิพิสัย บุรีรัมย์นะครับ แถวทางอำเภอหนองหงส์นะครับ แถวทางนางรองโนนดินแดงนะครับ สุรินทร์ขุขันธ์กันทรลักษณ์นะครับ ก็จะเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะมีปริมาณของฝนตกปานกลางในบางพื้นที่แถวสนมหรือว่าทางสตึกได้นะครับสำหรับบริเวณทางภาคกลางถือว่าแทบไม่เห็นนะครับ มาดูบริเวณทางภาคตะวันออกนะครับ ก็จะเน้นทางตอนบนกับทางตามแนวชายฝั่งนะครับ ก็คือทางตอนบนแถวทางนครนายกนะครับ ทางปราจีนหนองไห้ พนมสารคามแล้วก็ทางฉะเชิงเทราแต่ต้องเน้นย้ำเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยอาจจะตกแช่พลำๆนะครับแล้วก็ทางตอนล่างครับแถวตั้งแต่จันทบุรีนะครับขลุงแล้วก็บริเวณจังหวัดตราดจากนั้นมาดูทางภาคใต้กันบ้างนะครับตามแนวชายฝั่งของทางทะเลอันดามันนะครับแถวบริเวณทางจังหวัดระนองนะครับทางพังงาหรือตามโซนกระบี่จังหวัดตรังสตูลนะครับเน้นนะตามแนวชายฝั่งก็อาจจะมีปริมาณของฝนตกเล็กน้อยได้นะครับแล้วก็จะไปเน้นอีกทีก็คือตั้งแต่แถวทางหาดใหญ่สตูลนะครับลงไปถึงทางภาคใต้ตอนล่างปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสกันเลยแต่ก็เป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยอีกเช่นเดียวกันจากนั้นเราจะเคลื่อนดูต่อไปในช่วงเวลา 5 นาฬิกาหรือว่าช่วงเช้ามืดของวันจันทร์ที่ 19 สิงหาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณทางมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่มีกำลังค่อนข้างแรงเนี่ยนะครับทางตะวันออกเฉียงเหนือของทางประเทศฟิลิปปินส์นะครับก็จะเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นส่งผลทำให้กระแสของลมระดับบนนะครับจะพัดผ่านนะครับแล้วก็จะค่อนข้างพัดยกนะครับเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นจากบริเวณทางทะเลจีนใต้เนี่ยเข้าไปปกคลุมนะครับในพื้นที่บริเวณทางภาคใต้เป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะพัดยกเสยขึ้นไปปกคลุมบริเวณทางภาคตะวันออกนะครับทางภาคเหนือแล้วก็ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเน้นทางตอนบนนะครับจะก่อเกิดฝนตกหนักเกิดขึ้นได้แล้วก็จะเป็นปริมาณของฝนตกลักษณะกระจายตัวนะครับก็คือทางภาคเหนือทางภาคกลางตอนบนบริเวณทางภาคตะวันออกบริเวณทางภาคอีสานตอนบนแล้วก็บริเวณทางภาคใต้ได้นะครับเนื่องจากว่าบริเวณทางภาคเหนือกับทางภาคอีสานนะครับจะมีแนวของร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านบริเวณทางภาคเหนือบริเวณทางประเทศลาวบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับก็ส่งผลทำให้เกิดเป็นแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นมีฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชกแรงเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะมีปริมาณของฝนตกนะครับโดยจะเน้นนะครับตั้งแต่แถวทางจังหวัดเลยนะครับหนองคายน้ำโสมทางสร้างคอมอุดรนะครับแถวบริเวณทางนาคำนะครับดงสวรรค์แถวบึงกาฬนะครับแล้วก็นาโซ่ชัยพรนะครับโซ่พิสัยพรเจริญนะครับแถวบริเวณทางดอนตูคำบอนทุ่งวานอนนิวาสแถวบริเวณทางบ้านธาตุสกลนครนาว่านะครับศรีสงครามนะครับนาดีแถวบริเวณป่าปากน้อยหนองหอยท่านะครับก็จะมีปริมาณของฝนตกหนักเกิดขึ้นในพื้นที่บริเวณแถวนี้นะครับแถวทางเรนูนครนะครับในส่วนของทางภาคเหนือนะครับการกระจายตัวปริมาณของฝนเล็กน้อยก็ต้องบอกว่าเป็นการกระจายตัวครอบคลุมได้เกือบทั้งภาคนะครับแล้วก็พื้นที่ที่เน้นนะครับก็คือทางตอนบนซะเป็นส่วนใหญ่ก็คือทางเชียงแสนแม่จันทางเชียงรายพญาเมงรายนะครับในพื้นที่แถวนี้ก็จะมีปริมาณของฝนตกหนักเกิดขึ้นได้นะครับแถวทางเทิงทางเชียงคำทางผ่านเนี่ยนะครับจากนั้นมาดูบริเวณทางภาคกลางกันบ้างนะครับบริเวณทางกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับจะเน้นตั้งแต่แถวทางลาดลีแพรกหนำแดงนะครับแถวทาง สมุทรสาครนะครับ สมุทรปราการนะครับ แล้วก็ทางกรุงเทพทางตอนล่างนะครับ ก็จะเป็นค่าปริมาณความชื้นค่อนข้างเล็กน้อยนะครับ นครนายกปราจีนนะครับ ทางภาคตะวันออกตอนบนนะครับฉะเชิงเทราพนมสารคาม แล้วก็ตามแนวชายฝั่งตั้งแต่ทางชลบุรีแหลมฉบังพัทยานะครับ ทางสัตหีบระยองแกลงนะครับ จันทบุรีขลุงนะครับท่าใหม่แล้วก็บริเวณแถวเขานะครับ ก็จะเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยนะครับ ค่าปริมาณความชื้นไม่เกิน 5 มิลลิเมตร มาดูทางภาคใต้ครับ วันนี้นะครับในช่วงเช้ามืดของวันจันทร์ที่ 19 สิงหาคมนะครับ จะเน้นทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ตั้งแต่แถวทางจังหวัดระนองนะครับ ก็จะเป็นปริมาณความชื้นเล็กน้อยนะครับ แถวทางคุระบุรีนะครับ ก็อยู่ที่ 3.2 มิลลิเมตรตะกั่วป่า เป็นค่าปริมาณความชื้นปานกลางหรือก็คือฝนตกหนักปานกลางนะครับ 7.2 มิลลิเมตรนะครับ แถวทางกระโปงเล็กน้อยนะครับ พังงาเล็กน้อย แถวทางภูเก็ตปานกลางนะครับ กระบี่เล็กน้อยนะครับ แถวทางสารดานนะครับ ก็เป็นปริมาณของฝนตกหนักปานกลางนะครับสีเก่าก็ปานกลางนะครับ จังหวัดตรังนะครับ ก็ปานกลางนะครับศรีรีวงศ์แล้วก็แถวบริเวณทางไส้ใหญ่สตูลคนโดนนะครับ ก็เป็นปริมาณของฝนตกหนักปานกลางเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีอยู่หย่อมหนึ่งแถวทางละโนดแล้วก็พังเผานะครับ ก็จะเป็นค่าปริมาณความชื้นเล็กน้อยนะครับ ในฝั่งของทางอ่าวไทยเอาละครับเดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยขอคนละหนึ่งกำลังใจ หากว่าท่านใดฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ